พระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญพิมพ์ชลูด วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมสำหรับการสร้างพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนั้น หลวงปู่บุญท่านมีญาณที่สำคัญ ว่าในอนาคตเมื่อไม่มีท่านอยู่วัดอาจจะลำบากเป็นแน่ หลวงปู่บุญ ท่านมีความชำนาญในเรื่องโหราศาสตร์เป็นอย่างมาก ท่านทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ เหตุที่หลวงปู่สร้างพระชัยวัฒน์ขึ้นแล้ว ไม่ได้แจกใครเลยในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ก็เพราะท่านรู้ว่าวัดกลางบางแก้วในยุคที่ไม่มีท่าน วัดอาจจำเป็นต้องใช้ปัจจัยในการสร้างถาวรวัตถุที่สำคัญ ดังนั้นท่านจึงสร้างพระชัยวัฒน์ขึ้น โดยหวังว่าพระชัยวัฒน์รุ่นนี้จะเป็นเหตุให้เกิดปัจจัย ไปทำนุบำรุงวัดได้ในอนาคต แล้วสิ่งที่ท่านทำนายไว้ก็เป็นจริง ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้มีการค้นพบพระชัยวัฒน์รุ่นดังกล่าว ที่มณฑปวัดในสมัยหลวงปู่เพิ่ม ทางวัดได้นำพระชัยวัฒน์ซึ่งประกอบด้วย พิมพ์ชลูด พิมพ์ต้อ พิมพ์ป้อม พิมพ์คอหนอก ซึ่งเป็นพระชัยวัฒน์ที่หล่อเป็นช่อ ลงมาให้ประชาชนได้เช่าบูชา เพื่อหาปัจจัยมาทำนุบำรุงวัดที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา สมตามเจตนาของหลวงปู่บุญอย่างแท้จริง กล่าวกันว่าพระชัยวัฒน์ของหลวงปู่บุญ เป็นพระเครื่องที่ท่านตัดใจสร้าง มีกรรมวิธีในการสร้างที่ถูกต้องพุทธคุณครอบจักรวาล เพราะการสร้างเป็นการสร้างตามตำราจากพระพลรัตน์วัดป่าแก้ว ซึ่งตำราดังกล่าวได้ตกทอดมายังท่านเจ้ามาวัดสามปลื้ม และตำราดังกล่าวนี้ต่อมาตกทอดมายังสมเด็จพระสังฆราชแพร ซึ่งท่านได้ประยุกต์ตำราดังกล่าว มาสร้างเป็นพระกริ่งวัดสุทัศน์อันโด่งดัง โดยหลวงปู่บุญได้รับคำแนะนำในการสร้างพระชัยวัฒน์ของท่านจากท่านเจ้ามาวัดสามปลื้ม และพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ และที่สำคัญหลวงปู่บุญ ท่านยังบรรจุพลังพุทธาคมของท่าน ลงไปในพระชัยวัฒน์ของท่านทุกองค์ ทำให้พระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญ เป็นสุดยอดของพระชัยวัฒน์ที่โด่งดัง ติดหนึ่งในห้าพระชัยวัฒน์ระดับประเทศ